Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ พบกันโดยบังเอิญ ในวันนั้นหลินสวินออกจากตระกูลลั่วมาคนเดียวอย่างเงียบเชียบ ครึ่งเดือนผ่านไป ณ เขตผนึกเร้นทะเลประหัตมาร หลินสวินมาถึงเขตผนึกแห่งนี้อย่างราบรื่นยิ่งตามคำแนะนำของลู่ป่อหยา ผืนน้ำสีดำซัดขึ้นลงท้องฟ้าเหนือทะเลมีผนึกที่แปลงมาจากพลังระเบียบนับไม่ถ้วนตัดผ่านปกคลุมระหว่างผืนทะเลและท้องฟ้ามองไปไม่เห็นจุดสิ้นสุด พลังระเบียบนั้นถาโถมปั่นป่วนบ้าคลั่งไร้สิ้นสุดต่อให้มองจากไกลๆก็ยังน่าหวาดผวา ลือกันว่าเขตผนึกเร้นมีมาตั้งแต่แรกเริ่มกำเนิดโลกยอดนิรันดร์ในกาลเวลาไร้สิ้นสุดที่ผ่านมานี้เป็นเขตผนึกที่พอคนพูดถึงก็น่าเปลี่ยนสีมาโดยตลอด ต่อให้เป็นระดับอมตะยังไม่กล้าย่างกรายเข้าไปในนั้นง่ายๆ หลินสวินจดจ้องจากไกลๆอยู่นานเอาม้วนหยกที่ท่านลู่มอบให้ออกมาพลิกอ่านอีกครั้ง ในอดีตลู่ปอหยาเคยสำรวจเขตผนึกนี้หลายครั้งทั้งยังรู้ในเร้นลับที่ไม่เป็นที่ล่วงรู้มากมาย และประสบการณ์อันล้ำค่าเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลินสวินต้องการพอดี ครู่หนึ่งผ่านไป เตากระบี่ไร้ก้นบึ้งปรากฏเหนือศีรษะหลินสวิน สวบ เงาร่างเขาไหววูบ เคลื่อนตัวตรงแนวไปในเขตผนึกเร้น ตูม ระเบียบผนึกอันน่าครั่นคร้ามประหนึ่งคลื่นโหมซัดบ้าคลั่งหลินสวินเพิ่งพุ่งเข้าไปก็ถูกโจมตีและพบเจอการกดข่มหน้าอันหวาดหวั่นยิ่งยวด นอกจากนี้ทิวทัศน์ที่อยู่ตรงหน้าก็เปลี่ยนแปลงไม่ว่างเว้นประหนึ่งดวงดาราหมุนวนทั้งยังเหมือนเศษเสี้ยวโลกนับไม่ถ้วนไหววูบอยู่ตรงหน้า นี่เป็นโลกที่สร้างจากระเบียบผนึกอันตรายถึงที่สุดทันทีที่ติดอยู่ในนั้นต่อให้สามารถรอดชีวิตก็จะหลงทางอยู่ภายในไปชั่วชีวิต เพียงแต่ทั้งหมดนี้สำหรับหลินสวินแล้วไม่มีผลทั้งสิ้น เมื่อเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งโคจรก็ต้านทานและสลายพลังระเบียบผนึกอันดุดันนั้นไปส่วนเขาก็ทะลวงผ่านโลกผนึกนับไม่ถ้วนนั้นโดยไม่หยุดหย่อน ที่ทำให้หลินสวินตะลึงก็คือแม้ระเบียบนิพพานจะสามารถต้านทานพลังระเบียบผนึกเหล่านั้นได้แต่กลับไม่สามารถกลืนกินอีกฝ่ายอย่างง่ายดายได้เหมือนที่ผ่านมา ประหนึ่งเจอกระดูกเคี้ยวเย้ายักข้าวต่อให้เอาชนะอีกฝ่ายได้แต่พอหลอมก็จะดูดซาบได้เพียงนิดเดียวเท่านั้น เทียบได้ว่าเมื่อก่อนยามต้านทานพลังระเบียบระดับปฐพีเหล่านั้นระเบียบนิพพานสามารถกลืนกินได้หมดในคำเดียว และหลอมได้โดยสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ทำได้เพียงตอดเลมอีกฝ่ายเป็นคำเล็กๆทีละคำ มิหนำซ้ำระเบียบผนึกที่ถูกหลอมได้ก็มีจำกัดอย่างที่สุด หลายครั้งระเบียบนิพพานมีประโยชน์แค่ต้านทานและกดข่มเท่านั้น ส่วนประโยชน์ด้านการหลอมกลับอ่อนแอยิ่งยวด หลายปีนี้เป็นครั้งแรกที่หลินสวินเห็นว่าระเบียบนิพพานถูกขัดขวาง ระเบียบผนึกของที่นี่ไม่ธรรมดาดังคาด หลินสวินครุ่นคิดไปพลางมุ่งหน้าลึกเข้าไปอย่างระมัดระวังไปด้วย จากการชี้แนะของลู่ปอยาเขตผนึกเร้นกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งนักเทียบได้กับโลกใบหนึ่งยิ่งลึกเข้าไประเบียบผนึกที่ปกคลุมก็ยิ่งน่าครั่นคราม ส่วนเขตผนึกเร้นใหญ่โตขนาดไหนกันแน่กระทั่งลู่ปอยาก็ยังไม่รู้ นี่ทำให้ยามหลินสวินออกเคลื่อนไหวจึงยิ่งระมัดระวังขึ้นเช่นกัน หนึ่งถ้วยชาผ่านไป แผ่นดินใหญ่อันแร้นแค้นแห่งหนึ่งปรากฏอยู่ไกลลิบผืนดินแห้งผักมีสีดำแปลกประหลาดแสงดำพิสดารเป็นสายสายผุดออกมาเป็นพักๆพื้นที่ผนึกแสงดำนี่เป็นสถานที่ที่ตอนนั้นลู่ป่อหยามาถึงและก็เป็นที่แห่งนี้ที่ทำให้เขาสยบระเบียบผนึกพิฆาตสายหนึ่งได้สำเร็จ ทว่ายามหลินสวินมาถึงที่นี่ กลับพบอย่างคาดไม่ถึงว่าจะมีคนมาถึงที่นี่แล้วเช่นกัน มิหนำซ้ำยังมาเป็นกลุ่มด้วย ผู้นำเป็นชายชราชุดเหลืองผมขาวโดดเด่นดังเซียนพรตมือถือพัดขนนกแขนเสื้อใหญ่ไหวกระพือกลิ่นอายทั้งร่างคลุมเครือลึกลับคอ มองจากไกลๆก็ทำให้หลินสวินเกิดความรู้สึกอันตรายถึงที่สุด นี่เป็นความรู้สึกที่ต่อให้เผชิญหน้ากับระดับอมตะขั้นดับเทพอย่างพวกเหวินเทียนซางเหิงจ้งกู่ก็ยังไม่มี หืม แทบจะในขณะเดียวกันชายชราชุดเหลืองคล้ายรับรู้ได้หันมามองทางตำแหน่งที่หลินสวินอยู่ในดวงตาจำกระจ่างล้ำลึกนั้นฉายแววประหลาดใจอย่างอดไม่อยู่ ด้านหลินสวินชั่วพริบตาที่ถูกสายตาอีกฝ่ายจับจ้องร่างกายก็แข็งทื่อไปทันทีประสบการณ์ที่ห้ำหั่นกรำศึกมานานปีทำให้เขาตระหนักได้ว่าชายชราชุดเหลืองคนนี้ต้องเป็นพวกน่ากลัวที่ตนในตอนนี้ไม่อาจต้านทานได้แน่ น่าสนใจมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิผู้หนึ่งอาศัยศาสตราจักรพรรดิบริสุทธิ์ของตัวเองก็มาถึงที่นี่ได้ น่าประหลาดใจจริงๆชายชราชุดเหลืองเอ่ยเจือยิ้ม ข้างกายเขามีคนยืนอยู่สี่คนชายสามหญิงหนึ่งงดงามหล่อเหลาสง่างามเกินธรรมดาเป็นที่สุดแต่ละคนต่างเป็นผู้มากพรสวรรค์ที่ในหมื่นคนยังหาไม่ได้ ขณะนี้ต่างมองมายังหลินสวินเช่นกันเผยสีหน้าอึ้งงันและประหลาดใจในทีแรก สหายน้อยก็มาสยบพลังระเบียบที่นี่หรือ ยามหลินสวินคิดจะหมุนตัวจากไปชายชราชุดเหลืองก็เอ่ยปากซักถามน้ำเสียงอ่อนโยน ใช่แล้วหลินสวินพยักหน้า เมื่อเห็นว่าหลินสวินหยุดเท้าชายชราชุดเหลืองจึงยิ้มเอ่ยว่าสหายน้อยไม่ต้องระแวงระวัง พวกเราไม่ใช่คนของน่านฟ้าที่หก คราวนี้ที่มาก็เพื่อสยบพลังระเบียบเช่นกันหากไม่ถือสาจะมาคุยกันสักหน่อยดีไหม หลินสวินคิดคิดแล้วพยักหน้าเอ่ยว่าดีเหมือนกัน ขณะที่พูดก็ตรงดิ่งเข้าไป แววชื่นชมฉายวาบในดวงตาชายชราชุดเหลือง มกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิคนหนึ่งเท่านั้นในสถานที่ที่อันตรายไม่อาจคาดเดาได้เช่นนี้บังเอิญได้พบกับพวกเขาแล้วยังสุขุมเยือกเย็นได้เช่นนี้ชายหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆยามเดินเข้าไปใกล้พื้นที่ผนึกแสงดำหลินสวินก็เก็บเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งที่นี่เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยแห่งหนึ่งมีพลังระเบียบผนึกน้อยยิ่งนัก สหายชื่อแซ่ว่ากระไรเป็นลูกหลานตระกูลไหน และเมื่อเห็นหลินสวินเข้ามาใกล้ หญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวผู้นั้นก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยอย่างอดไม่ได้เสียงอ่อนหวานนุ่มนวลเพราะพริ้งยิ่งนัก นางสวมชุดกระโปรงยาวสีเขียวอ่อนสวดทรงเพรียวบางใบหน้าเรียวรีดั่งเมล็ดแตงผิวพรรณขาวนวลดวงตาคล้ายดวงดาราผมดำขลับเกล้ามวยเล็กๆมวยหนึ่งเพิ่มเสน่ห์มีชีวิตชีวา คนอื่นๆก็มองดูหลินสวินประเมินอย่างเงียบๆหลิงเอ๋อ เจ้าถามแบบนี้จะบุ่มบ่ามเกินไปแล้ว หลินสวินกำลังไตร่ตรองว่าจะตอบดีหรือไม่ชายชราชุดเหลืองก็ยิ้มพลางเอ่ยแล้วว่าพบกันโดยบังเอิญชื่อเสียงเรียงนามไม่สลักสำคัญหากมีวาสนาย่อมมีโอกาสได้รู้จักหากไร้วาสนาหลังจากพบกันคราวนี้เกรงว่าภายหน้าคงจะไม่มีวันได้พบกันอีก ใหญ่ต้องถามมากความด้วย หญิงสาวที่ถูกเรียกว่าหลิงเอ๋อร้องเอ้อคำหนึ่งกระพริบดวงตาโตมีชีวิตชีวาแล้วพูดว่าก็จริง รอศิษย์พี่ฉุนจวินกลับมา พวกเราก็จะออกจากน่านฟ้าที่หกแห่งนี้แล้ว ศิษย์พี่ฉุนจวินหรือ หลินสวินจับสังเกตการเรียกว่าศิษย์พี่นี้ได้อย่างฉับไว ในโลกยอดนิรันดร์พวกที่เรียกได้ว่าเป็นขุมอำนาจอมตะส่วนมากเป็นขุมอำนาจในตระกูล มีแต่ในขุมอำนาจสำนักศึกษาจำนวนหนึ่งถึงจะรับผู้สืบทอดและมีคำเรียกอย่าง ศิษย์พี่ ได้ เห็นชัดว่าเป็นไปได้สูงยิ่งที่คนกลุ่มนี้จะมาจากสำนักศึกษาบางแห่ง มิหนำซ้ำอีกฝ่ายพูดว่ารอหลังจากศิษย์พี่ฉุนจวินกลับมาก็จะออกจากน่านฟ้าที่หกนี้ก็หมายความว่าเป็นไปได้สูงยิ่งที่ขุมอำนาจที่อีกฝ่ายอยู่จะอยู่ในน่านฟ้าที่เจ็ดหรือแม้กระทั่งน่านฟ้าที่แปด ถึงอย่างไรกลิ่นอายของชายชราชุดเหลืองผู้นี้ก็ห่างชั้นจนไม่อาจนำระดับอมตะทั่วไปมาเทียบได้พวกเขากล้าเข้ามาในเขตผนึกเร้นแห่งนี้ด้วยกันจะเป็นคนธรรมดาได้อย่างไร ดูท่าสหายน้อยจะเดาอะไรบางอย่างออกแล้ว สายตาชายชราชุดเหลืองมองไปยังหลินสวินแววตามีความในลึกล้ำก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นหลินสวินสีหน้าสงบนิ่งไม่ถ่อมตัวหรือหยิ่งผยองเกินไป ฮ่าฮ่าในเมื่อเป็นเช่นนี้จะปิดบังอีกก็ดูใจไม่กว้างพอแล้ว ชายชราชุดเหลืองหัวเราะเบิกบานเอ่ยว่าไม่ขอปิดบังข้าชื่อโม่หลันซานมาจากหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิด คราวนี้พาผู้สืบทอดเหล่านี้มาท่องโลกภายนอกด้วยกัน หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิด หลินสวินสั่นสถานในใจแววตายังเปลี่ยนไป หนึ่งในสี่หอบรรพจารย์หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดที่ถูกทั้งโลกยอดนิรันดร์มองว่าเป็นขุมอำนาจใหญ่เหนือธรรมดา เขาจะไม่รู้จักได้อย่างไร นี่เป็นถึงยักษ์ใหญ่ที่ทำให้สิบยักษ์ใหญ่อมตะน่านฟ้าที่แปดยังต้องเกรงใจ และตอนนี้เมื่อเห็นแววตกตะลึงที่วาบขึ้นบนใบหน้าหลินสวินหญิงสาวที่ถูกเรียกว่าหลิงเอ๋อผู้นั้นรวมถึงชายสามคนที่อยู่ข้างกายก็เกิดความภาคภูมิใจขึ้นอย่างห้ามไม่ได้สีหน้าล้วนเปลี่ยนเป็นหยิ่งทะนงขึ้นไม่น้อย นี่เป็นท่วงท่าที่ผู้มีฐานะเป็นผู้สืบทอดหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดจึงจะมีเป็นความเย่อหยิ่งที่เก็บงำไว้ภายใน แน่นอนว่าหยิ่งทะนงเพราะสำนัก ด้วยฐานะของพวกเขาไม่ต้องถึงขั้นวางท่าอะไรกับคนที่พบกันโดยบังเอิญอย่างหลินสวิน เพราะมันไม่จำเป็น ที่แท้ก็เป็นผู้อาวุโสกับศิษย์หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดเมื่อครู่ฆ่าคนแซ่หลินเสียมารยาทแล้วหลินสวินกุมมือคารวะเล็กน้อย ในใจเขาไม่อาจสงบได้จริงๆ หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดเหมือนขุมอำนาจที่ละทางโลกน้อยนักที่จะมีผู้สืบทอดท่องไปในโลกา ดังนั้นในความรู้สึกของผู้อื่นจึงลึกลับเป็นที่สุดมาตลอด แต่ต่อให้เป็นเช่นนี้ก็ไม่มีใครกล้าเพิกเฉยการมีอยู่ของหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิด เจ็ดปีก่อนสมัยหลินสวินยังเก็บตัวในน่านฟ้าที่ห้า ก็มีข่าวว่าหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดจะรับสิทธิ์ในอีกสิบปีแว่วมาทำเอาสถานสะเทือนไปทั้งโลกยอดนิรันดร์ ก็เป็นตอนนั้นเองหลินสวินถึงได้รู้ว่าหลักฐานพลังที่หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดหนึ่งในสี่หอบรรพจารย์นี้มีน่ากลัวปานไหนและสถานะไม่ธรรมดาขนาดไหน เพียงแต่เขาคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับคนของหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดในเขตผนึกเร้นเช่นนี้ และเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายก็มาเพื่อสยบพลังระเบียบ ความจริงแล้วระหว่างพวกเขามีความสัมพันธ์เป็นคู่แข่งกันอยู่ไกลๆที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือเห็นได้ชัดว่าศิษย์พี่ฉุนจวินที่อยู่ในค่ายของอีกฝ่ายคนนั้นเคลื่อนไหวไปนานแล้ว คิดถึงตรงนี้หลินสวินก็ไม่คิดจะร่ำไรอีกตัดสินใจเคลื่อนไหวต่อ นี่พวกเราบอกที่มาที่ไปแล้ว เจ้าก็ควรบอกที่มาที่ไปของเจ้าหน่อยไหมหญิงสาวที่มีนามว่าหลิงเอ๋อกระพริบตามีชีวิตชีวาพลางเอ่ยถาม มีวาสนาก็จะรู้ หลินสวินยิ้มน้อยๆกุมมือคารวะเอ่ยว่าผู้อาวุโสสหายหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดทุกท่าน ข้าน้อยลาก่อนล่ะ ขณะที่พูดเขาก็ออกไปไกลหลิงเอ๋ออึ้งไปดวงตางดงามเบิกขึ้นเอ่ยว่าเขาเขาจะไปอย่างนี้เลยหรือ ชายชุดหยกผู้หนึ่งยิ้มพูดว่า หลังจากรู้ที่มาที่ไปของเราเขาต้องร้อนใจกังวลว่าพลังระเบียบที่กระจายอยู่ที่นี่จะถูกศิษย์พี่ชุนจวินชิงไปหมดแน่ ชายหนุ่มผู้แต่งกายชุดนักพรตคาดเข็มขัดใหญ่สีหน้าเคร่งขรึมผู้หนึ่งนิ้วหน้าเอ่ยว่าเขาเป็นแค่มกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิคนหนึ่งเท่านั้น ยังกล้าไปสยบพลังระเบียบจะจองหองเกินไปแล้วกระมัง สมบัติชิ้นนั้นของเขาไม่เลวต้านทานพลังระเบียบอาจจะมีวิชาไปกำราบพลังระเบียบของที่นี่จริงๆชายชุดดำที่สะพายกระบี่โบราณสองมือกอดอกท่าทางหยาบกระด้างอีกคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างเกียจคร้านว่าน่าเสียดาย เขามาช้าไปก้าวหนึ่ง ชายชราชุดเหลืองฟังคำพูดของผู้สืบทอดเหล่านี้สีหน้าก็ระบายยิ้มน้อยๆทั้งยังไม่ได้วิจารณ์สายตากลับมองไปที่ที่หลินสวินหายไปอยู่ตลอดเหมือนกำลังครุ่นคิด เตากระบี่เตานั้นล้ำเลิศจริงๆหรือว่าเขาก็คือชายหนุ่มที่ช่วงนี้เป็นที่จับตามองที่สุดในน่านฟ้าที่หกคนนั้น สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป